เหรียญรัตนาภรณ์ เหรียญราชอิสริยาภรณ์อันเป็นบำเหน็จในพระองค์ สวัสดีครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้ อี พี นี้ก็ตรงกับวันพ่อแห่งชาติพอดี พี่ Packy ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับเหรียญรัตนาภรณ์ เหรียญราชอิสริยาภรณ์อันเป็นบำเหน็จในพระองค์ของพระมหากษัตริย์กันครับ ก็ตามโบราณราชประเพณีนะครับ พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จนถึงรัชกาลปัจจุบัน จะพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์เป็นบำเหน็จความชอบแก่ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน และพระราชทานแก่ผู้อื่นเป็นบำเหน็จความชอบในราชการ และในส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัย ซึ่งใน อี พี นี้พี่ Packy ก็จะมีตัวอย่างเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ห้าของรัชกาลที่เก้าและรัชกาลปัจจุบันมาให้ชมนะครับ ซึ่งเหรียญรัตนาภรณ์ในชั้นที่ห้าจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน มีลักษณะเป็นวงกลม มีอักษรพระบรมนามาภิไธยอยู่ในขอบวงกลม ซึ่งมีรัศมีเป็นขอบเพชรสโลงเงิน และมีหูสำหรับห้อยแพรแถบทำด้วยทองคำ โดยเหรียญรัตนาภรณ์ของรัชกาลที่เก้าจะมีอักษรพระบรมนามาภิไธย ภปล มีแพรแถบเป็นสีเหลือง มีริ้วขาวสองข้าง ส่วนเหรียญรัตนาภรณ์ของรัชกาลปัจจุบัน จะมีอักษรพระบรมนามาภิไธย วปล มีแพรแถบเป็นพื้นสีเหลือง มีริ้วขาวสองข้างสองริ้ว สำหรับการพระราชทานถือเป็นพระมหากรุณาส่วนพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานแก่ผู้ใดก็แล้วแต่จะทรงพระราชดำริเห็นสมควร ผู้ที่ได้รับพระราชทานจะได้รับประกาศนียบัตรทรงลงพระปรมาภิไธย และประทับพระราชลัญจกรประจำพระองค์กำกับไว้ และเมื่อผู้ได้รับพระราชทานเหรียญวายชนม์ จะพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทายาทเก็บเหรียญไว้เพื่อเป็นเกียรติยศ และเป็นเครื่องหมายเพื่อรำลึกไว้ในพระมหากรุณาธิคุณ